สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนำทุกท่านมาที่สนามศูนย์ฝึกกรมพลศึกษานะครับธัญบุรีคลองหกในสนามที่สองสนามยัดเทียมนะครับมารับชมเกมแข่งขันฟุตบอลกรมพลศึกษากีฬาระหว่างโรงเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีประเภทกเป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะครับพบกับทางด้านของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับ เกม เริ่มนะครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาครับบุกจากซ้ายไปขวาเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับ ในชุดสีขาวแดงนะครับ ออกมาทางขวาครับ ล็อกหนีมาครับดึงจังหวะนี้สวยเลยครับแล้วลากเข้ามาปาดมาตรงนี้โอ้โหยังเคลียร์สกัดออกมาได้ครับ แล้วจ่ายมาอีกทีนึง ทุ่มมา แล้วพยายามจะพลิกอ่าครับพลิกหนีได้ โยกหนีอีกทีหนึ่งเปิดหักก็ย้อนกลับมาจับแล้วตรงนี้คือหลังมาได้ยิงแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบครับ เลือกวางยาวมาแล้ว ให้ อ่าครับ ดึงหนีได้แล้วลากมาได้ซัดแล้วโอ้โหผ่านหน้าปากประตูไปครับ โอ้โหโอกาสยิงของโอจอชัยนาทอีกครั้งหนึ่งครับ ดูภาพช้าครับ โอ้จังหวะนี้ครับให้มาจับแล้วโอ้พลิกเธอหนีได้สวยเลยครับแล้วลากมาอีกทีหนึ่ง ถึงกรอบเขตโทษแล้วซัดเลยครับแต่ว่าโอ้บอล ไม่เข้ากรอบครับ เปิดมาโมงแล้วบอลในกรอบโมงสกัดออกมาอีกทีหนึ่ง แต่หนีและเคลียร์ออกมาก่อนครับทางด้านของโอจอชัยนาท ย้ำมาทางขวาอีกทีหนึ่ง อ่ะครับเล่นได้ ศิลวิทย์ ให้เข้ามาด้านใน หาช่องแล้วยกมาตรงนี้แล้วหลุดเดี่ยวยกไปไม่เข้ากรอบครับ โอ้โห โอ้โหดูภาพช้าหน่อยครับ นี่ครับไหลมาครับแล้ว จ่ายแล้วดูครับยึกยักอยู่แล้วยกข้ามมาครับแล้วเป็นทางด้านของศิลวิทย์แดงประดับครับที่หลุดมาแต่ว่าพยายามจะยกข้ามผู้รักษาประตูแต่ก็ข้ามคานไปด้วยครับ ข้างบนยังจ่ายขึ้นไปไม่ได้นะครับ เล็งแล้วยังเปิดไม่ได้ให้ตามช่องมาตรงนี้สวยเลยครับให้จตุรพัฒน์ จตุรพัฒน์ แล้วให้ช่องนี้สวยเลยครับข้างในมีรอแล้ว ยิงเองแล้วหนึ่งศูนย์เลยครับ ทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำแล้วครับ ดูภาพช้าหน่อยครับ ดูครับให้ทะลุช่องของศิรวิทย์แดงประดับนะครับแล้วเป็น ภูมิพัฒน์ศรีพานะครับที่ยิงเข้าไปครับ ดูอีกทีครับ เนี่ยจังหวะนี้ยังไม่มีแล้วออกตัววิ่งตรงนี้โอ้โหกลับตัวไม่ทันแล้วครับ แล้วก็เอียงตัวยิงเข้าไปเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่ทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำแล้วครับ ท้ายครึ่งแรกแล้วนะครับช่วงนี้ทดเวลามาสามนาทีแล้วครับ ปั่นลูกนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาครับ โอ้โห ดูภาพช้าครับ ปั่นลูกนี้ครับ คุณเน้นๆแล้วหูเสียบเข้าไปเลยครับ โอ้เป็นทางด้านของนพณัฐ ค้างคีรีครับที่ยิงเข้าไปครับ โอ้เซนเตอร์แบ็กครับ แล้วเป็น สองศูนย์ ครับ ครับจบครึ่งแรกนะครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชานำอบจชัยนาทอยู่ครับสองประตูต่อศูนย์ครับ รอเช็คความพร้อมนะครับแล้วก็สัญญาณเริ่มเกมจากผู้ตัดสิน ครับผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วครับ เริ่มครับครึ่งเวลาหลังครับอีกสามสิบห้านาทีนะครับ อัสสัมชัญศรีราชาเอาบอลกลับมาได้ วางยาวมาตรงนี้แล้วแม่นครับ ภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์ลากมาในกรอบเขตโทษภูมิพัฒน์แล้วสุดเส้นหักข้อย้อนกลับมาแล้วยิงลูกนี้ย้อนทางกลับไปแล้วเรียบร้อย สามศูนย์ เลยครับ โอ้โห เอาครับสามประตูต่อศูนย์ครับที่ทางด้านอัสสัมชัญศรีราชาครับ โอ้โหนี่ครับแล้วดูท่าดีใจครับ ดูภาพช้าหน่อยครับ โอ้จังหวะลากมาเองครับทางด้านของภูมิพัฒน์ศรีภาครับก่อนที่จะเห็นเพื่อนอยู่ตำแหน่งดีกว่าครับปาดย้อนกลับมาแล้วเป็นธนวิทย์บุญรักษาธนากรครับที่ยิงเข้าไปครับนี่ครับลากมานี่เอาไม่อยู่แล้วครับ จังหวะจะตามมาซ้อนสองข้างในเนี่ยไม่มีตัวประกบครับแล้วก็กลายเป็น ประตูที่สามของอัสสัมชัญศรีราชาครับ และดูครับท่าดีใจครับมาซ้อมกันมาครับ โอ้โหนี่ครับ บอลออกทางขวามาตรงนี้อัสสัมชัญศรีราชา คืนย้อนกลับมา เปิดมาโอ้โหตั้งใจยิงเลยครับแต่ว่ายังบินเซฟได้ครับ โอ้โหไม่ยอมครับทางด้านของพิชยุทธ เปิดมาแล้วโหม่งตรงนี้ บอลยังไม่ไปไหนนะครับ ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง แล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟครับ โอ้โห สองเซฟติดๆแล้วนะครับ แล้วเปิดมาอีกทีนึงก็ยังติดบล็อกได้เป็นลูกเตะมุมครับ ดูภาพช้าครับจังหวะเตะมุมมาเนี่ยโหม่งมาแล้ว บอลมันไม่ไปไหนนะครับก่อนที่จะเปิดมาตรงนี้ แล้วแต่จังหวะแรก โอ้โหได้ซัดเลยครับแต่ว่าบอลมันไม่ห่างตัวนะครับ บอลยังไม่ไปไหนครับอัสสัมชัญศรีราชายังขึงอยู่นะครับ เปิดเข้ามาอีกทีนึงพัก แล้ว แต่ต่อมาทางฝั่งซ้ายครับจับแล้วเลือกปั่นมาแล้วโอ้โหชนคานครับ โอ้ยังเป็นเซฟนะครับของทางด้านพิชยุทธปัญญาครับดูภาพช้าครับจังหวะปั่นตรงนี้ครับแล้วโอ้โหปัดปลายมือครับ เหมือนจะมีขยับลงมาอีกหนึ่งคนครับแสนภูมิปัญญานะครับของหมายเลขสองครับของอบจชัยนาทแต่เปิดเข้ามาตรงนี้แล้วบอลในกรอบตวัดยิงแล้วโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ ศิรภพ ให้มาที่กิติพงศ์ กิติพงศ์คือหลังกลับไปครับที่นพณัฐ พยายามวิ่งบีบเหมือนกันครับทางด้านของอบจชัยนาทแล้วเอาบอลมาได้ครับตรงนี้บอลที่ณัฐพัฒน์ ณัฐพัฒน์ลากจีขึ้นมาณัฐพัฒน์หาเพื่อนจ่ายอยู่ครับแล้ว ตำแหน่งตรงนี้จังหวะไม่พอดีกันยังได้อีกทีหนึ่งแล้วลองยิงไกลแล้วเอาแล้วครับไล่มาครับอบจชัยนาทครับ โอ้ทางด้านของเอื้ออังกูลมังคุดครับ ไล่มาเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับ ดูภาพช้าครับ แล้ว นี่ครับเป็น เอื้ออังกูลมังคุดครับหมายเลขสิบเจ็ดครับ นี่ครับโอ้โหออกมาแล้วนี่ครับโดดปัดไม่ถึงครับแล้วยิงน้ำหนักพอดีเป๊ะเลยครับ สามประตูต่อหนึ่งครับนี่ครับคนนี้ครับ เอื้ออังกูลครับ อ่ะครับแสนภูมิ แสนภูมิให้เข้ามาด้านในไหลต่อมาที่ณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์ กลับมาที่แสนภูมิแสนภูมิแตะแล้ว ลุยมาทางขวาครับ แสนภูมิจะเล่นยังไงครับโยก ไม่กล้าไปเองต้องย้อน ให้เข้ามา โอ้โหแล้วจ่ายมาตรงนี้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับจบเกมครับ ทางด้านของ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับก็แพ้กับอัสสัมชัญศรีราชาหนึ่งประตูต่อสามนะครับนั่นส่งผลให้ ในสายนี้ครับอัสสัมชัญศรีราชาครับเข้ารอบไปเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของโรงเรียนพิชยบัณฑิตนะครับเข้าตามมาเป็นอันดับที่สองครับอบจชัยนาทอยู่อันดับที่สามนะครับแล้วก็ พันท้ายนรสิงห์วิทยาอันดับที่สี่นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่นะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ